พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ
ท่านมาเปิด
ท่านได้ มาสักการะหลวงปู่ทวดซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสมาคมชาวปักษ์ใต้
รับ พี่น้องของแขก ได้รู้กระทง
นะครับ
นายกแขกเดิน
ทุกครั้งที่ท่านเดินทางมา
นะครับขันตีจิตอาสาติดตาน้ำนะครับเปิดสืบสานต่อยอดขนบประเพณีวัฒนธรรมของพวกเราชาวใต้นะครับให้ โดยเฉพาะนะครับฟ้าศาสนาพิธี ตอนนี้ท่านอนุวัฒน์บัวอ่อนนะครับพี่น้องที่ขึ้นข้างบนเขียนชื่อปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนะครับพี่น้องที่ถวายสังฆทานตรงนี้นะครับทำบุญตามกำลัง
บรรดาบุตรหลานนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเรามีความสงสารเนาะเขาได้จากเราไปแล้วนะครับเราอยู่ทางด้านหลังเขาจะเกิดหรือไม่เกิดหรือเกิดหรือยังเราไม่ทราบ
แฟนคลับเยอะครับแฟนคลับเยอะ ครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก
เมื่อเราทำแล้วเราสบายใจควรทำครับ
ล็อกนี้เลย ก็ได้ ล็อกนี้วนเลยไหม
คนเรานี้ถ้าไม่สบายใจไม่ทำอะไรมันก็หงุดหงิดไปหมดเห็นไหมเช่นบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยวงศาคณาญาติสูญหายตายจากไปทีละนิด
หรือว่าล็อกหน้าไปล็อกหน้าวนดีกว่า ครับ ไปล็อกสุดแล้วก็วน นะครับ พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานนะครับค่อนข้างเยอะมากตอนนี้นะครับ
เราไม่
เยอะมาก
นรกขุมใน นะครับเราก็คิดถึงเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเราจะทำยังไงนะครับให้เขาพ้นเรา
ครับ
นี่มาอยู่กับสมาคมเป็น 10 ปีแล้วครับ
ทำบุญกันแล้วแต่เราพลาดพลั้งเราลืม อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวงศาคณาญาติของเรานะครับเขาก็จะพากันเศร้าโศกเสียใจแล้วจะพากันสาปแช่งเมื่อเขากลับไปแล้วณวันที่
พี่เป็นเนี่ย ไม่ทุกอย่างเลย
12 แล้วบรรดาพ่อแม่พี่น้องครับเราต้องมีความสงสารเนาะคนที่สูญหายตายจากไปเราไม่รู้ว่าเขาภูมิที่ไหน
นะครับท่านนายกได้มีการอุดหนุนนะครับ
นะครับ32ภพ 32 ภูมิ
สำหรับร้านค้านะครับขายเมืองเจ้าเมือง
นะครับ
ได้ครับได้ครับ
แฟนคลับถ่ายรูปนายกครับ
เร็ว
ครับ ครับ แฟนคลับของท่านนายกเนี่ยนะครับ ขอถ่ายรูปตลอดเส้นทางนะครับ ทำให้การเคลื่อนตัวช้าหน่อยนะครับขออภัยนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยและที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผู้คนนะครับเจอท่านนายกเนี่ยขอถ่ายรูปเกือบทุกคนนะฮะ เชิญเด็กน้อยหนูน้อยครับเชิญครับเชิญครับขอทางหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับผู้คนนะครับเจอท่านนายกเนี่ยขอถ่ายรูปเกือบ
สวยงามมาก ขนมก็สวยแม่ค้าก็สวยนะครับนายกสมาคมของเราก็หน้าตาดีด้วยโอ้โห ป้าเข้าไปแล้วป้าเข้าไปแล้วป้าเข้าไปแล้ว อ่ะยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยไปใต้รูปไปเลยไปเลยไปเร็ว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 ไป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  เออ โอ้ แม่เอ้ยแม่ แล่ตา แม่จิ๊บ แกหลากก็มาแล่พุ่งวัว เอากอดกอดเออลอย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  โอ้